สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ ท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาหา ผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วจะเริ่มได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีไหนเป็นต้นไปนะคะ ค่ะ ก็มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ มีอยู่ท่านหนึ่ง วันที่ ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 2 ธันวาคม 2567 นะจ๊ะ ค่ะ ท่านหนึ่งค่ะ ท่านแจ้งเข้ามาหา ผอ. น้อย สอบถาม ผอ. น้อยว่า ลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ต่างจังหวัดได้ไหม ค่ะ ที่ต่างจังหวัดได้ไหมค่ะ วันนี้ ผอ. น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็คือปีงบประมาณ 2568 ปีงบประมาณ 2568 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ค่ะ ท้องถิ่นทุกแห่ง ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขตค่ะ ก็เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ครับ นับไปจนถึงวันที่ 1 นะคะ ถ้าเกิดในช่วงนี้ก็จนถึงวันที่ 1 กันยายน 2509 ก็คือเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะคะ ท่านอายุ 59 ปี เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงไหน เดือนถัดไปท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ท่านที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ท่านอายุครบ 60 ปีในเดือนที่ท่านเกิด ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปนะคะ มาเข้าสู่คำถามค่ะว่าท่านที่ไม่สะดวกนะคะ ท่านที่ไม่สะดวกค่ะ การขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องไปลงที่ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะ ไม่สะดวกไปด้วยตนเอง ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจจะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือจะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะคะ ค่ะ จะซื้อแถวร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้ค่ะ ท่านลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ในส่วนผู้รับมอบอำนาจให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้าน ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่อนะคะ ค่ะ เป็นผู้ลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจ ในรายละเอียดหนังสือมอบอำนาจ ค่ะ ระบุให้เป็นผู้มีอำนาจลงทะเบียนผู้สูงอายุ ตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่จนเสร็จการค่ะ ก็ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะนะคะ ค่ะ ส่งไปรษณีย์ค่ะ อันนี้กรณีไม่สะดวกนะคะ ส่งรวบรวมส่งไปรษณีย์พร้อมเอกสารหลักฐาน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของท่านเองนะจ๊ะ ของผู้มีสิทธิ์ค่ะ ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว บัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ไม่โดนปิดนะจ๊ะ บางธนาคารถ้าเราไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่ไปลงทะเบียนด้วยตนเองค่ะ ท่านใช้หนังสือมอบอำนาจลงทะเบียนไม่นานนะคะ ค่ะ จะมอบให้ใครก็ได้ที่สะดวกค่ะ จะมอบให้กับทางญาติพี่น้องนะคะ ที่สะดวกค่ะ ที่ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ ต้องลง ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะ ค่ะ หรือท่านใดค่ะ ท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนปีไหน หรือท่านใดที่สอบถามในเรื่องของกรณีย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิ์จะได้รับเบี้ยยังชีพอย่างต่อเนื่องนะคะ จากที่เดิมมาที่แห่งใหม่ค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ